เออถามเขาไม่ได้ถามเธอ
อ๋อ นี่
ไม่เล่นเหรอ <laughs> น่ากลัว โอเคนะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้แฟนคลับกำลังใจล้นหลามมากเลยค่ะคุณอัพ
ครับผมตื่นเต้นมากขอบคุณทุกคนที่แวะมาหากันนะครับผมแล้วก็ เอาจริงตื่นเต้นมากเพราะว่าหนึ่งเลยคือด้วย เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยฮะที่ฉายบนโรงภาพยนตร์จริงๆก็ โหตื่นเต้นมากที่แบบว่าความพยายามทั้งหมด ความตั้งใจทั้งหมดนอกจากตัวเราเองแล้วตัวนักแสดงทุกคนเองแล้วรวมไปถึง ทีมงานทุกคนคือแบบว่า ตื่นเต้นมาก วันนี้จะได้ดูแล้วก็ขอฝากทุกคนด้วยครับอีก2วันวันที่9มีนาคมนะครับก็มาดูพร้อมกัน
มันเป็น ภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็เป็นภาพยนตร์แบบหนังผีด้วย เป็นไงบ้างคะมันเป็นแนวสยองขวัญเลยความรู้สึกเราพอได้มาเล่นเรื่องนี้
ก็กลัวครับคือตอนแรกอะพี่ไม้ที่เรารู้ว่าเป็นพี่ไม้กำกับเนาะก็รู้ว่าแบบพี่ไม้ทำพี่หน้ามาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็แบบแม่หนังผี comedy แน่นอนสนุกแน่นอนตลกแน่นอนพออ่านบทปุ๊บอะ ไม่มี comedy เลยนะครับแต่ว่าดีใจมากเพราะว่าหนึ่งคือโอ้ location ถ่ายคือสวยมากแล้วก็ unseen มากๆถ้ามีใครมีโอกาสอยากให้ไปลองตามรอยดูแต่ไปช่วงกลางวันนะ <laughs> ก็ สนุกมากครับแล้วก็ เอาจริงๆก็ ดีใจดีใจดีใจมากๆตอนนี้
เราพอไปเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเนี้ยพี่อาร์มทำการบ้านอะไรยังไงบ้างคะ
คือด้วยตัวละครแล้วตัวละครเต้เองแล้วอย่างเงี้ยครับก็ทำการบ้านค่อนข้างเยอะมากแล้วก็กว่าจะผ่านอะไรหลายๆอย่างมาคือแบบว่ามันหลาย process มากๆกว่าจะกลายเป็นตัวละครเต้คือใช้เวลาเวิร์กช็อปเยอะมากใช้เวลาไปศึกษาทำ research เยอะมากๆก็คือมันแบบ มันผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆครับคือวันแรกที่ cast เป็นเต้กับวันนี้ที่เป็นเต้ที่คนจะได้เห็นคือคนละคนเลยจริงๆก็ขอฝากตัวละครนี้ด้วยคือผ่านอะไรมาเยอะมากๆครับ
พี่อาร์มคิดว่ามีจุดไหนหรือว่าซีนไหนที่คิดว่าแฟนๆพลาดไม่ได้ที่บอกกับพี่ตาแล้วคือแบบ หลุดแน่นอน
โอ้ยยากมากเลย <laughs> คือแบบว่า มันพูดไม่ได้จริงๆอ่ะมันพูดไม่ได้จริงๆขอโทษด้วยนะครับคือ พูดไม่ได้จริงๆเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ไปลองติดตามดูเองจริงๆครับผมเพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างมากๆในเรื่องเพราะว่าทุกตัวละครมีเส้นเรื่องของตัวเองมีปมของตัวเองด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า เส้นเรื่องทั้งหมดมันกลมมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เข้าไปดูติดตามกันเหมือนที่บอกไปบนเวทีเลยครับว่าอะไรที่คุณคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่เสมอไป
ให้คะแนนเลเวลความน่ากลัวหน่อยค่ะ
เอาจริงๆตอนถ่ายเราไม่ได้คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนั้นเพราะว่าคนมันเยอะเราแบบอยู่ในกองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่พอเห็น trailer ปุ๊บก็อ่ะ เราขี้กลัวบรรทุนอยู่แล้วเราให้10เลยละกันครับ
อ่ะสุดท้ายให้พี่อาร์มฝากแฟนๆเชิญชวนแฟนมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากหุ่นพยนต์ด้วยนะครับวันที่9มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนครับบอกเลยว่า หลอนแน่นอนเนื้อเรื่องนี่คือทำให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็เดินทางตามตัวละครไปจริงๆครับผมแล้วก็ location เนี่ยอันนี้ยังขอย้ำนะสวยมากอยากให้ทุกคนได้ไปเห็นแล้วก็ดูในโรงภาพยนตร์ยังไงก็ได้อรรถรสกว่าทั้งภาพทั้งเสียงก็อยากชวนทุกคนไปดูกันในโรงภาพยนตร์ครับผมฝากด้วยนะครับ
แฟนๆคนไหนที่มาดูแล้วเราจะไปตามแบบให้แฟนๆได้มาแบบแสดงความคิดเห็นอะไรกันยังไงได้บ้างคะ
ได้หมดเลยครับทุกช่องทางเลยครับผม ครับผมก็ขอฝากด้วยเพราะว่าทุกคนตั้งใจมากจริงๆครับผม
โอเคค่ะ โอเคครับ ขอบคุณ
ครับผม
ครับ